ท่านผู้ชมครับวันนี้รายการระเบียงบ้านระเบียงเมืองเราก็ได้พูดคุยกันถึงเรื่องแนวทางในการร่างรัฐธรรมนูญฉบับถาวรซึ่งได้รับเกียรติจากท่านโฆษกคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญคือศาสตราจารย์ดร.ประกรณ์ ปริยากรมาร่วมรายการกับผมแล้วก็น้องต้นปฏิวัติอุ่นเรือนนะครับ ตอนท้ายในช่วงแรกที่อาจารย์ดร.ประกรณ์ได้พูดถึงเรื่องการมีส่วนร่วมที่ว่าอยากจะเห็นทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมกันจริงจังเกี่ยวกับเรื่องของอนาคตรัฐธรรมนูญอนาคตของการเมืองไทยอนาคตของบ้านเมืองเราซึ่งวันนี้ทางสถาบันการศึกษาหลายแห่งนะครับที่เป็นสถาบันอุดมศึกษาก็ได้พยายามจุดประเด็นเพื่อที่จะเป็น
ครับ
ศูนย์กลางในการระดมความคิดเห็นอย่างของนิด้านะครับก็มีการกำหนดจัดให้มีการเสวนาเรื่องการปฏิรูปโครงสร้างการเมืองไทย นะครับรัฐบาลควรมาจากไหนนะครับโดยกำหนดจะจัดวันพุธที่3ธันวาคม
ครับ
ศกนี้นะครับเวลาระหว่าง 9 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาที่ห้องประชุมดร.สมศักดิ์และคุณหญิงปัทมาลีสวัสดิ์ตระกูลชั้น 2 อาคารสยามบรมราชกุมารีในสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือว่านิด้านะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าอันนี้ก็จะเป็นอีกเวทีหนึ่งที่จะระดมความคิดเห็นเพื่อจะส่งแนวคิดนี้ไปถึงคณะกรรมาธิการยกร่างไปถึง
ครับ
คณะสภาปฏิรูปไปถึงสภานิติบัญญัติไปถึงรัฐบาลไปถึงคสช.เพราะผมคิดว่าการปฏิรูปบ้านเมืองครั้งนี้เนี่ยดูเหมือนเจตนารมณ์ของ คณะผู้ที่คุมอำนาจรัฐาธิปัตย์ต้องการให้ประชาชนมีส่วนร่วมจริงๆ
ครับ
คุณต้นถ้าเราสังเกตสมัยก่อนเวลามีการรัฐประหารเนี่ยนะ
ครับ
สิ่งแรกก็คือเมื่อล้มรัฐธรรมนูญก็คือว่าสั่งยุบพรรคการเมืองทั้งหมด
ครับ
นะไม่ให้มีการเคลื่อนไหวอะไรเลยแต่ว่าวันนี้ไม่ใช่
ครับ ครับ
นะครับ มีการ ประกาศยกเลิกรัฐธรรมนูญแต่พอกำหนดในการที่จะเดินไปสู่เป้าหมายในการร่างรัฐธรรมนูญพรรคการเมืองทุกพรรคได้รับเกียรติ
ครับ ก็มีส่วนร่วมกันหมดนะ
นะ ให้มีส่วนร่วมในการออกความคิดเห็น
ครับ
สิ่งผมคิดว่าวันนี้เนี่ยแสดงให้เห็นว่าเจตนาของคนที่เขายึดอำนาจเนี่ยเขาไม่ได้ อังคาดมาตร้ายในการจะลบล้างการปกครองในระบอบนี้เพียงแต่ว่ามันถึงจุดหนึ่งที่เขาจำเป็นต้องทำคุณต้นมีความเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องที่อาจารย์ประกรณ์
ครับ ครับ
ได้นำมาร้อยเรียงให้เราได้รับทราบวันนี้
ครับก็คิดว่าบทบาทของกรรมาธิการยกร่างเป็นบทบาทที่หนักแล้วก็ต้องทำภายในระยะเวลาอันจำกัดเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย การระดมความคิดเห็นแล้วก็การเสียสละเนี่ยมีความจำเป็นมากเมื่อผมไปติดตามข่าวก็ปรากฏว่ากรรมาธิการก็มีการวางกรอบคร่าวๆในการยกร่างว่าจะแบ่งเป็นหมวดหมู่ซึ่งผมว่าตรงนี้เนี่ยสังคมจะต้องกระจายว่า ประเด็นที่จะมีการยกร่างขึ้นมาเนี่ยมันมีประเด็นไหนบ้างเขาจะได้แสดงความเห็นภายใต้นะครับอาจจะนอกเหนือจากนั้นแต่อันนี้เป็นกรอบตุ๊กตาที่กรรมาธิการยกขึ้นมานะครับผมไปดูเห็นก็มีประกอบอยู่ด้วย4ภาคนะครับมีอย่างเช่นภาคหนึ่งพระมหากษัตริย์และประชาชนก็มีหมวดที่น่าสนใจเรื่องหน้าที่พลเมืองการมีส่วนร่วมทางการเมืองการมีส่วนร่วมในการตรวจสอบอันนี้น่าสนใจอันที่1นะฮะภาค2ผู้นำทางการเมืองที่ดีและสถาบันการเมืองนะครับ เนื้อหาในส่วนนี้ก็คือความสัมพันธ์ระหว่างราชการนักการเมืองประชาชนและหมวดการกระจายอำนาจการปกครองท้องถิ่นนะครับภาค 3 ภาคนิติธรรมหรือว่าศาลก็คือการตรวจสอบอำนาจรัฐนะครับกระบวนการยุติธรรมการ ตรวจสอบองค์กรอิสระอย่างนี้เป็นต้นและภาค 4 น่าสนใจมากครับเรื่องการปฏิรูปและสร้างความปรองดองนะครับซึ่งผมเชื่อว่ารัฐธรรมนูญที่ผ่านมาคงจะไม่มีพูดถึงประเด็นนี้แน่นอนเพราะว่าความขัดแย้งมานะครับลุกลามรุนแรงในช่วงหลังๆนะครับก็มีพูดถึงการปฏิรูปเพื่อลดความเหลื่อมล้ำซึ่งต้องยอมรับนะครับปัญหาเศรษฐกิจหรือว่าความเหลื่อมล้ำด้านเศรษฐกิจเนี่ยเป็นปัญหาพื้นฐานให้เกิดปัญหาการเมืองเพราะอะไรครับคนเข้าถึงโอกาสไม่เหมือนกันใครหว่านเงินมาเพื่อซื้อเสียงเป็นไงครับก็ไปเลือกเขาเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการลดความเหลื่อมล้ำและสร้างความเป็นธรรมเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากอันนี้เห็นด้วยครับแล้วก็เรื่องการสร้างความปรองดองแน่นอนครับกระบวนการปรองดองมันจะเกิดจากการบังคับไม่ได้เกิดจากความสมัครใจ ผมอยากจะถามไปยังคนที่ใช้ในชีวิตจริงและโลกออนไลน์ก็ตามทีนะครับกระแสความปรองดองเนี่ยผมอยากจะให้มีเป็นกระแสที่เกิดไฟลามทุ่งเห็นต่างเห็นได้แต่คุณอย่ามาด่าทอกันนะครับอยากให้เกิดภาพลักษณ์ที่ว่าคนในสังคมอยากจะไปมีส่วนร่วมปฏิรูปเพราะอย่าลืมนะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยคนหลายล้านคนที่อยากให้ประเทศไทยปฏิรูปแต่สิ่งที่ผมพบเห็นในโลกออนไลน์ทุกวันนี้เป็นไงครับปรากฏว่าทุกคนรอนิ่งเฉยรอดูว่าผู้ที่อยู่ในอำนาจรัฐหรือว่าคนที่เกี่ยวข้องดูว่าสปช.ดูว่ากรรมาธิการมีความเห็นอย่างไรโดยที่ตัวเองเนี่ยละเลยที่จะพูดคุยสนทนาและเสนอความเห็นผมก็เลยอยากจะเรียนเชิญผู้ที่ดูรายการนี้อยู่นะครับช่วยกระจายความเห็นและก็พยายามแชร์ข้อมูลข่าวสารการปฏิรูปให้มากขึ้นนะครับการที่คุณไปแชร์คำด่าไปมานะครับในอดีตประเทศถามว่ามันเดินหน้าไหมผมว่ามันก็ตอบยากนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการส่งผ่านข้อมูลว่าตอนนี้ไปถึงไหนนะครับอย่างน้อยคุณต้องรู้ว่ากระบวนการมันไปถึงไหนแล้วนะครับแล้วเชิญชวนว่ามีช่องทางการให้ความเห็นนะครับซึ่งจริงๆแล้วมันก็มีอยู่นะครับผ่าน Facebook ผ่านโทรศัพท์ผ่านแฟกซ์ต่างๆคุณไปติดตามสอบหาหรือยังว่าในฐานะที่คุณเป็นคนไทยคนหนึ่งวันนี้ถ้าคุณอยากปฏิรูปคุณมีช่องทางไหนในการแสดงความคิดเห็นบ้างคุณต้องติดตามตรวจสอบไม่ใช่ว่าไปขุดคุยที่จะด่าเขาก่อ hate speech ในสังคมต่อไปเพราะฉะนั้น สังคมจะไม่มีอนาคตเลยถ้าเรามัวแต่ด่าในอดีตครับผม
ครับนี่คือความเห็นของคนที่คิดว่าสะท้อนภาพหนึ่งก็คือในฐานะคนรุ่นใหม่
ครับ
สองก็คือในฐานะคนที่ยังบริสุทธิ์ทางการเมืองคือยังไม่เคยเข้าไปอยู่ในวังวนของการเมืองก็มองเห็นการเมืองว่าควรจะมีการเปลี่ยนโฉมหน้าแล้วก็ควรจะเป็นการเมืองเพื่อประชาชนอย่างแท้จริงอาจารย์ดร.ประกรณ์ครับในฐานะที่วันนี้ท่านกลับมาทำหน้าที่เป็นเหมือนคล้ายๆว่า
ครับ ครับ
เป็นสถาปนิกในการออกแบบรัฐธรรมนูญ เพราะผมเชื่อว่าถ้าจะเปรียบเทียบกันให้ชัดเจนเนี่ยคณะกรรมาธิการยกร่างคือสถาปนิกในการที่จะออกแบบที่คณะ สถาปนิก36ท่านเตรียมไว้ในขณะนี้พอจะเผยโฉมให้ท่านผู้ชมซึ่งเป็นเจ้าของประเทศเนี่ยได้เห็นภาพลางๆได้บ้างไหมครับ
อาจารย์ใช้คำดีนะคือออกแบบ แต่เรายังไม่ได้ทำพิมพ์เขียวนะ
ครับ
<laughs> แค่
เราแค่มาดูว่า ในอาคารที่เรียกว่าหรือว่าในรัฐที่เรียกว่ารัฐนาวาเนี่ย
ครับ
ไอ้ตัว โครงสร้างหลักที่มันต้องมีไม่มีไม่ได้
ครับ
อย่างเช่นรากฐานต่างๆนะครับเสา
เสาเข็ม
หลังคาอะไรพวกนี้ มันมีอะไรบ้างนะครับ แต่ว่าการทำพิมพ์เขียวเนี่ยเราไม่ได้เป็นคนทำนะ เราก็จะให้คนที่เขาไปทำพิมพ์เขียวก็อาจจะมี คนที่จะเป็น ประชาชนเนี่ยช่วยกันนะครับ ตอนที่เราคิดกันตอนนี้ก็คือว่า โจทย์หลักเนี่ย ที่รัฐธรรมนูญปี 57 มาตรา 35 ให้ไว้เนี่ย เป็นโจทย์บังคับอยู่2เรื่องเท่านั้นเองนะ เรื่องที่1ก็คือการรับรองความเป็นราชอาณาจักรอันหนึ่งอันเดียวจะแบ่งแยกไม่ได้ นั่นคือประเทศไทยเป็นรัฐเดียว
อันนี้คือเสาเข็ม
เป็นเสาเข็มนะครับ
เสาเข็ม
อันที่สองเนี่ยเป็นร่มเป็นหลังคาเลยนะครับ การให้มีการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ที่เหมาะสมกับสภาพสังคมไทย
อันนี้หลังคา
หลังคานะครับ แต่ว่าภายในห้องหับ จะมีกี่ชั้น
ครับ
จะมีกี่ห้อง นะจะมี ตกแต่งยังไงเนี่ย
จะมีเทอเรสหรือไม่อะไรเนี่ยอย่าง
อะไรอย่างนะ แต่นี้พอมันมีอย่างนี้เราก็มาแบ่ง ว่า เมื่อมันเป็นประชาธิปไตยมีระบอบประชาธิปไตยมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขเนี่ย ในโครงสร้างของส่วนคลุมเรียกโครงสร้างส่วนบนตรงนี้ การใช้อำนาจ ของประชาชนซึ่งเป็นโครงสร้างเผื่อส่วนล่าง จะใช้ด้วยตัวโดยตรงมันก็ไม่ได้ใช่ไหมครับก็จะมี3อำนาจเนี่ยเป็นตัวหลักนะครับ ก็ตั้งแต่เรื่องของนิติบัญญัติ ใช่ไหมฮะ ฝ่ายบริหารนะครับฝ่ายตุลาการ หรือเราจะเรียงฝ่ายไหนก่อนฝ่ายไหนหลังก็แล้วแต่นะครับแต่ ดุลยภาพของสามอำนาจเนี่ยมันเหมือนสามเสาหลัก หรือว่าเป็น เสาที่มันค้ำยันกันพอดี
ค้ำยันกันแต่ว่าเป็นอิสระต่อกัน
นะ เป็นอิสระต่อกันแต่มันมีดุลยภาพมันต้องมีมาจุดบรรจบว่าถ้ามันอิสระต่อกันแล้วมัน
ครับ
ไม่มีจุดบรรจบเนี่ยไอ้ตัวที่จะวางชั้นวางอะไรต่างมันอยู่ไม่ได้
ครับ
นะที่เราอยู่ในห้องส่งเนี่ยเราเห็นว่าไอ้ช่างกล้องเนี่ยไหมเขามีสามขา
สามขา
<chuckles> ใช่ครับ
สามขานี่มันพอดีแล้วก็สบายนะจะเลื่อนไปไหนมันก็ไม่ล้มนะครับแต่ถ้าขาใดขาหนึ่ง
ชำรุดเนี่ย
ชำรุด
ครับ
ไอ้สองขาล้ม
ไอ้ที่แล้วมาเนี่ยมันชำรุด
มันชำรุด
เราต้องยอมรับ
นะครับแต่นี้ก็เลยมาคิดกันว่าเพราะฉะนั้นการออกแบบเบื้องต้นเขียนเป็นภาพ เขียนอย่างเบื้องต้นเนี่ย เราก็ลองมาเทความคิดใส่กัน36 คนทุกคนต้องพูดหมดเลย
ครับ ครับ
ครับ
บังคับเลยนะเริ่มพูดคนละ10 นาทีเริ่มมาพูดเฉพาะส่วน ก็ได้ออกมาเป็น4ภาคอย่างที่กล่าวแล้วก็คือภาคที่1เป็นภาคที่ เป็นเรื่องของฐานรากเลย
ครับ
นะครับก็คือพระมหากษัตริย์และประชาชนพระมหากษัตริย์นี่เป็นเหมือนหลังคา
หลังคา
ครับ
ที่ให้ความร่มเย็น
ครับ
ประชาชนนี่เป็นรากฐาน
ครับ
นะครับ หมวดพระมหากษัตริย์นี่เราคงไม่ไปแก้ไขอะไรนะครับนะ แต่ว่าส่วนของประชาชนนี่แหละที่เราเห็นว่าบางทีเนี่ย
ครับ
เด็กๆก็บอกว่า ขัดแย้งกันอยู่สามเสาเนี่ย
อือฮึ
เดี๋ยวประชาชน ไม่ยอมรับมันจะอยู่ได้ไหมนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นประชาชนเป็นใหญ่นะครับ
ครับ
ในภาคประชาธิปไตยทั้งหลายเนี่ย การปกครองประชาธิปไตยอันมีพระกษัตริย์เป็นประมุขเนี่ย ในหลวงไม่ได้บอกว่าพระองค์ท่านเป็นใหญ่แต่ประชาชนเป็นใหญ่
ครับ
นะครับ
ประชาธิปไตย
ประชาธิปไตย แต่นี้ประชาชนมันเริ่มจาก ตอนนี้เป็นประเด็นแล้วความเป็นประชาชนที่มีพลัง ก็คือความเป็นพลเมือง
อืม
นะครับความเป็นพลเมือง คือสังเกตว่าอาจารย์เกิดมาเป็นประชาชนถ้าไม่ลงทะเบียนราษฎร์
ใช่
ครับ
ก็ไม่ได้นะพลเมืองบ้านก็เป็นพลเมือง
ครับ
แต่ว่าประชาชนในประเทศนี้มันไม่ได้มีเฉพาะประชาชนชาวไทย
อืม
ใช่ไหมครับประชาชนที่ไร้รัฐประชาชนที่ระหกระเหินเข้ามาอยู่ในบ้านเราเราต้องดูแลหมด
ครับ
เพราะว่าหลักของความเป็นพลเมืองเนี่ยเราก็ต้องดูแลคนอื่นที่เข้ามาอยู่กับเรา นะครับ เนี่ยเดี๋ยวนี้มันก็มีปัญหาเยอะเลยนะ
ใช่ครับ
ก็เหมือนในโลกของยุโรปในเวลานี้เราจะไปบอกว่าใครเป็นคนอเมริกันเนี่ยก็ยากมาก
ครับ
ประเทศไทยก็เหมือนกันใครเป็นคนไทย นะ ความเป็นพลเมือง บางคนเนี่ยเขามาอยู่ในบ้านเราเห็นว่าบ้านเราเนี่ยน่าอยู่เขาขอเปลี่ยนมาเป็นคนไทย
โอนสัญชาติ
โอนสัญชาตินะครับ
โอ้เยอะแยะมากเลยทางอีสาน
โอนสัญชาติ
ครับ
อันที่สองก็คือเรื่องคนเนี่ยอยากมีสิทธิอยากมีเสรีภาพ นั่นคือชีวิตของความเป็นมนุษย์
ครับ
แน่นอนในบททั่วไปเนี่ยก็จะพูดบอกว่าศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ใช่ไหม นะนี่เป็นเรื่องสำคัญแต่เขาต้องมีสิทธิเสรีภาพอะไรบ้าง หลักประกันของรัฐธรรมนูญตรงนี้ต้องแข็งแรงมาก แก้ไขกันแทบจะไม่ได้40 50นี่เหมือนกัน ขยายความ50ดีกว่า40 นะครับแต่ว่า
อืม ครับ
ไอ้คนที่มาใช้รัฐธรรมนูญไม่ไปทำต่อเนี่ยเราก็ไม่รู้จะว่าไงนะครับ
ครับ ครับ
หน้าที่พลเมืองแต่นี้พอเป็นพลเมือง
อา ใช่ ส่วนใหญ่จะคำนึงแต่สิทธิ์
เราสมัยก่อนเราตอนเด็กๆนะต้องเรียนหน้าที่พลเมือง
ฮะ มีวิชา
มีวิชานะ
หน้าที่พลเมือง
เราก็ใส่เข้าไป
ครับ
อืม
คือกลับไปเบสิกเลยกลับไป เราต้องยอมรับรัฐธรรมนูญตั้งแต่ฉบับแรกมันก็ดีมาตลอด
ครับ
ครับ
นะครับ การมีส่วนร่วมของเขาเนี่ยเหมือนกับเด็กวัยรุ่นมาแล้ว นะ เล่นกันอยู่สนุกดีไหม เขาเลิกเล่นนะของผมก็ไม่เล่นกันแล้วของเล่นพวกนี้เดี๋ยวนี้เด็กเนี่ยมันจะกินขนมก็ไม่เหมือนเรา
ครับ
ใช่ครับ
จะเล่นเกมจะไปวิ่งเปรี้ยวอยู่ไหม จะไปหยอดหลุมอยู่ไหมจะไปล้อตอกไหม
โอ้ไม่เห็นแล้ว
เล่นเล่นอีจักรนี่ไม่มีแล้ว
มันบอกมันนึกว่า
อาจจะไม่เคยเห็นเลยก็ได้นะ
อะไรวะเนี่ย
อืม
เด็กยุคใหม่
มันเล่นอะไรกันวะเนี่ยใช่ไหมหมดเวลาแล้วดูนะการมีส่วนร่วมของเขาเนี่ยดูเขามาหาเลย
ครับ
ครับ
การมีส่วนร่วมทางการเมือง นะครับคือไม่หมายว่าพอมาเป็นสสแล้วใหญ่กว่าประชาชน มาเป็น ฝ่ายบริหารแล้วใหญ่กว่าสส มาเป็นตุลาการใหญ่สุดไม่ใช่ประชาชนใหญ่สุดนะครับ แต่สิ่งหนึ่งซึ่งมันเริ่มมาตั้งแต่ปี 40 นั่นคือการมีส่วนร่วมในการตรวจสอบ
โอ้อันนี้สำคัญมาก
นะครับเนี่ยไอ้ตรงนี้เป็นทรงต้องเอาให้แข็งโป๊กเลย
อ่า
แทบจะเรียกว่าถ้าแก้กับบ้านพัง
คืออันนี้คือฐานราก
เป็นฐานรากกับหลังคา
ครับ
ครับ
แก้ไม่ได้นะครับ
คือถ้าฐานรากไม่ดีเนี่ยอาคารสร้างต่อไปก็ทรุด
นะแต่นี้ไอ้ฐานรากมันจะดีแล้วหลังคาจะอยู่ไอ้ตัวสามเสาเนี่ย
ก็ต้องมีความสมดุล
ตอนนี้ไอ
มันมีความสมดุล
ครับ
การมีส่วนร่วมในการตรวจสอบเนี่ยอาจารย์ ที่มวลมหาประชาชนทั้งหลายเขาเรียกร้องกันมาโดยตลอดว่า มันอยู่ที่รัฐธรรมนูญจะต้อง เป็นเข็มทิศนำทางกฎหมายลูกกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญที่จะตามมาในวันข้างหน้าเช่นเรื่อง
ครับ ครับ คือตรงนี้แทรกนี่เดิมเนี่ยเราไปกระจายอยู่หลายหมวด
ครับ
จนกระทั่งบางทีหาไม่เจอ
เบลอมองภาพไม่ชัดครับ
เบอร์แต่นี้เราจะดึงมาไว้ตรงนี้แหละ
เพราะว่าผมว่าไอ้
เพราะว่าการออกแบบมันต้องคิดถึง ชั่วลูกชั่วหลานนะ
ครับ
ไอ้ส่วนเนี้ยผมว่าเป็นส่วนที่มันจะต้องถกเถียงกันให้ทะลุเลย
ฉบับที่แล้ว มีกำหนดถึงเรื่องการมีส่วนร่วมทางการเมืองภาคประชาชนสามารถเสนอกฎหมายเข้าสภาได้ ถ้ามีรายชื่อครบตามจำนวนที่รัฐธรรมนูญกำหนดแต่ว่าในรัฐธรรมนูญฉบับที่แล้วเนี่ยการมีส่วนร่วมในการตรวจสอบเนี่ยรู้สึกว่า
น้อยมาก
ไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้มันถึงได้เกิดกรณีว่าพอมีการคอร์รัปชันกันมาเนี่ยประชาชนไปแจ้งความเขาบอกคุณไม่ใช่ผู้เสีย
ครับ
ใช่ใช่
หายนะอันที่สองก็คือเรื่องอายุความ
ครับ
นะสองเรื่องนี้มันเลยกลายเป็นช่องทางให้พวก ขโมยขโจรทั้งหลายมาปล้นชาติบ้านเมืองได้
ครับ
เพราะนั้นถ้าอาจารย์บอกว่าคณะกรรมาธิการยกร่างชุดนี้เนี่ยให้น้ำหนักกับเรื่องให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการตรวจสอบด้วยเนี่ยผมว่าอันนี้ตอบโจทย์ได้
ใช่คือในกฎหมายรัฐธรรมนูญชั่วคราวเขาบอกว่า ให้พวกเราเนี่ยไปหากลไกที่มีประสิทธิภาพ ในการป้องกันตรวจสอบและขจัดการทุจริตและประพฤติไม่ชอบ เราก็ต้องโยนเรื่องนี้ไปให้ประชาชนเพราะเขาคือเจ้าของเงิน
ครับ ครับครับ
อย่าไปบอกประชาชนไม่เสียภาษีประชาชนประเทศไทยทุกคนเสียภาษีหมด
เสียหมดฮะ
เพราะภาษีมูลค่าเพิ่ม
ภาษีทางอ้อม
แล้วประชาชนก็มีส่วนกับคอร์รัปชันด้วยนะ
ก็ใช่คือเนี่ยเขาจะซื้อของอะไรบางทีประชาชนเนี่ยไม่มีสิทธิ์เขาเรียกว่าชิ่งไปให้คนอื่นเลย
ครับ ครับ
ไอ้พ่อค้ายังชิ่งไปให้ประชาชนเลย
ครับ
เสียภาษีมูลค่าเพิ่มทุกคนต้องเสียหมดเพราะนั้นจะไปบอกว่าชาวนาที่ศรีสะเกษชาวสวนยางที่บันนังสตา ไม่เสียภาษี
เสียทางอ้อมครับ
ไม่ใช่ เดินไปซื้อของที่เดี๋ยวนี้มันไม่ได้ไปตลาดสดแล้วไปเซเว่นไป
เซเว่น
อะไรล่ะลอเส้น108ช็อปอะไรพวกนี้
ครับ
เขาเสียภาษีหมด เขาก็ต้องขับมาถามว่าเอ้าว่าไงล่ะเอาเงินเราไปใช้ตามที่สัญญากับเราไหมเนี่ยนะ
ครับ ครับ
ก็เนี่ยเราก็จะเห็นนะส่วนในเรื่องภาคผู้นำทางการเมืองที่ดีอะไรต่างๆเรามีโอกาสจะพูดในภายหลัง
ครับครับ
เรื่องของรัฐสภาจะเป็นยังไงเรื่องฝ่ายบริหารจะเป็นยังไงเรื่องศาลเรื่ององค์กรอิสระเนี่ย
ครับ
ต้องมีเวลาพูดกันอีกพอสมควร
อาจารย์ผมคิดว่าสิ่งที่อาจารย์ได้นำร่องวันนี้นะเฉพาะในภาคที่หนึ่งก็คือในส่วนของหลังคาก็คือสถาบันพระมหากษัตริย์ที่จะต้องคงไว้คู่กับแผ่นดินนี้แล้วก็เป็นไปตามกฎมนเทียนบานนะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันก็คือฐานรากก็คือตั้งแต่เสาเข็มคานคอดินขึ้นมาทั้งหมดก็คือภาคประชาชนผมคิดว่าอาคารนี้พอจะเห็นรูปเห็นร่างแล้ว
ครับ
ที่เหลืออยู่ก็คือมาดีไซน์ในการออกแบบตกแต่งว่าจะใช้ห้องนอนอยู่ตรงไหนระเบียงบ้านอยู่ตรงไหนห้องรับแขกตรงไหนซึ่งผมคิดว่าในโอกาสต่อไปผมจะได้เรียนเชิญท่านอาจารย์ดร.ประกรณ์มาพูดคุย
ครับ
ยินดีครับยินดี
ในรายการนี้ต่อไปนะครับท่านผู้ชมที่เคารพครับรายการระเบียงบ้านระเบียงเมืองที่ได้มีเสนอเป็นประจำทุกวันอาทิตย์นั้นท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับก็ช่วยเสนอแนะ มาทาง รายการด้วยนะครับทางสถานีฟ้าวันใหม่ผมคิดว่าเสียงจากพี่น้องประชาชนเราก็จะนำเอามาปรับปรุงรายการของเราให้มันมีประสิทธิภาพบังเกิดประสิทธิผลมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับวันนี้ผมสมัย เจริญช่างต้องขอบพระคุณท่านศาสตราจารย์ดร.ประกรณ์ปริยากรนะครับคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับถาวรซึ่งท่านเป็นโฆษกของคณะกรรมาธิการด้วยและในขณะเดียวกันก็ขอบพระคุณนะครับคนรุ่นใหม่อย่างน้องต้นปฏิวัติอุ่นเรือนที่มาช่วยกันตั้งประเด็นคำถาม
ครับ
ให้ท่านกรรมาธิการยกร่างได้เฉลยถึงสิ่งที่สังคมสนใจแล้วก็ยังมีความรู้สึก แคลงใจอยู่ว่าสิ่งที่เราฝากความหวังไว้นั้นมันจะสมจริงสมจังเป็นรูปธรรมมากน้อยแค่ไหนเพียงใดวันนี้พวกผมทั้ง3คนขออำลาท่านผู้ชมไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่วันอาทิตย์หน้าครับเวลาเดิมประมาณ 14:45 น.ครับวันนี้ขอสวัสดีทุกท่านครับ